แม่เห็นป้าย Sale นะ ทิ้งหรรษาให้อยู่เดียวดาย
สวัสดีครับ
นี่จะทำแบบอยู่ด้านหน้าตา
วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ
ไปจุ่มแม่ตัน
ไม่ใช่เซเว่นครับ เราไปไหนครับ
ไปจุ่มแม่ตันครับ
เราไปโลตัสกันครับลูก
ไปจุ่มแม่ตันครับ
โอเค เวลาไปโลตัสหรรษาต้องทำยังไงก่อนครับ
บ๊ายบาย
ไม่ใช่บ๊ายบายครับลูกหรรษาต้องใส่แมสสิ
นี่ไปไหม
โอเค เราไปเซเอ้ย เราไปโลตัสกันได้แล้วค่ะ
บ๊ายบาย
โอเค จิน ไปกันเถอะ ไปเอารถก่อนสิลูก ไปกันเลย เอาชนชน ชน
แม่ไปแม่ไป
แล้วพี่จะไปคนเดียวเหรอ
พี่ไปตอนเดียว
โอเคไปซื้อนมให้น้องกันดีกว่า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปกันเถอะอ้าวอันนี้เขาให้ซื้อของเล่นได้แล้วเหรอ
บ๊ายบาย
เขาซื้อของเล่นได้แล้วเนี่ย
ว้าว
ว้าวภาษาอยากได้ของเล่นไหมครับ
เล่น
ไม่เอาหรอกภาษามีของเล่นเยอะแล้วไง ไปไหน ไปซื้อนมให้น้องเร็วเข้าปะ
หรรษา หรรษา หรรษาดูสิเมื่อแม่ดู แม่เห็นป้าย Sale นะ ช็อปอีกแล้ว
ทำให้ลูก
แหมใช่ไหมลูกทำเป็นดูของลูกแหละ พักเดียวเดี๋ยวก็เดินเข้าซอยในแล้วเนี่ย ทิ้งเลย ทิ้งหรรษาให้อยู่เดียวดาย บุย ไหนของลูกไหน
ยังไม่ดูเลยยังไม่ดูราคาลูก
ลูกใส่ได้แต่ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ นี่ต้องของพ่อแล้วเนี่ย ฮะ
เหลือ100
หรรษาใส่ได้นะ
ใส่ไม่ได้หรอกค่ะ
ใส่ได้
ไม่ได้เอาไปดู ภาษาต้องใส่ ภาษาใส่ได้
ใส่ได้
ใช้3 ขวบ หรรษาใส่ไม่ได้
ไปเยอะ
หรรษาต้องใส่นี้ไหมเนี่ย
แต่นี้ยาก
ช็อปก่อนหน่อยช็อปก่อนโอเคครับ bye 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 ไปอยากลงอะไรอ่ะ ไปเลยไปเลย
หรรษาก็ได้นมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปช็อปขนมต่อดีกว่าโอเคไหมคะหรรษา ใครชอบคลิปนี้
กดไลค์เหรอ
มันหนักมันหนักหนัก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ